สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
เตือน1ลัคนาปี 68 เจอเรื่องแสบตลอดปี ดวงร้าวเศร้าแทรกชีวิต คำทำนายโหรฟองสนาน เปิดดวงลัคนากัน ปี 2568 เจอเรื่องแสบตลอดปี มีดวงร้าวเศร้าแทรกชีวิต ระบุคำทำนายดังนี้ แม่หมอสมัครเล่นตอนที่ 557 โดยโหรฟองสนานจามรจันทร์ลัคนากันกับเขาโครงชีวิตปี 2568 ยังอยู่ในช่วง 7 ปีของการทำตามความฝันและเปลี่ยนแปลงใหญ่ทางชีวิต ตลอดทั้งปีเจอเรื่องแสบเศร้าแทรกในชีวิต 2 ช่วง แต่ไม่เกินกำลังที่จะรับมือ แถมสู้กลับแล้วได้อะไรดีๆ ในบรรดาเกณฑ์บวกและลบที่จะเกิดในชีวิตได้ตลอดเวลานั้น ตลอดปี 2568 คาดว่าเกณฑ์สำคัญที่จะเกิดในชีวิตท่านที่ลัคนาสถิตราศีกัน ทำนายตามลัคนาเท่านั้น โปรดอย่านำไปใช้ผิดประเภทแบบชาวราศี โดยภาพใหญ่ เพราะแต่ละท่านมีรายละเอียดของจุดตั้งรับในชีวิตไม่เหมือนกัน แม้แต่ฝาแฝดคลานตามออกมา คาดเป็นดังนี้ 1. ยังอยู่ในช่วง 7 ปีวงเล็บ เริ่มมาตั้งแต่กรกฎาคม 2565 ของการลงมือตามหาความฝันและปฏิบัติใหญ่ทางชีวิต ความเป็นอยู่ในบ้าน เช่น อยากกลับบ้านมานานนับ10 กว่าปี ก็จะได้กลับ จากใช้ชีวิตต่างประเทศก็กลับมาอยู่ไทยดังนั้น จึงเป็นหน้าที่ของพวกท่านที่ต้องลงมือทำตามความฝันของแต่ละคนที่จะแตกต่างกันไป 2. เกือบตลอดทั้งปี วงเล็บมีช่วงขั้นสั้นๆ พวกท่านคือกลุ่มคนที่หัวหน้าดาวร้ายคือพระเสาร์จรวงเล็บ 7 ให้คุณด้านบวกชนิด 30 ปีมี 1 ครั้ง เป็นเวลายาวนาน 2 ปีครึ่ง วงเล็บเริ่มมาตั้งแต่ 1 มีนาคม 2566 ตามโฉลก ได้ลาภใหญ่ก็ต้องใจอันสำราญ ลาภใหญ่ที่จะให้ได้นั้น มีเงื่อนไขว่า ต้องต่อสู้ดิ้นรนประมูลแข่งขันอย่างหนัก 3. ตั้งแต่ต้นปีถึง 18 พฤษภาคม 2568 พวกท่านส่วนใหญ่ วงเล็บมียกเว้นบ้าง ได้รับการคุ้มครองจากหัวหน้าเทวดาประจำตัว ให้ดวงชะตาเข้มแข็ง และมีโชคลาภตามโฉลก 4. ตั้งแต่ต้นปีถึง 5 พฤษภาคม 68 เริ่มเป็นมาตั้งแต่ 18 ตุลาคม 2566 อาการลบด้านดวงร้าว แสบซวงแทรกเข้ามาให้ต้องแก้ไข เกี่ยวกับคู่ครองที่อาจจะป่วยหรือสร้างปัญหาชีวิต 5. เกณฑ์ชะตาร้าว ตามข้อ 4 จบลงเข้าสู่เกณฑ์ใหม่ 18 มีให้1ครั้ง ยาวนาน 18 เดือน เริ่ม 5 พฤษภาคม ถึงสิ้นปี 2568 ข้ามไปถึงประมาณปลายพฤศจิกายน 2569 คือพระราหูตัวแสบให้ผลด้านบวกกับชีวิตมีพละกำลัง สู้แข่งขันประมูล สู้กับปัญหาอุปสรรคในชีวิต ย้อนคำทำนายอาจารย์โอเล่เคยเตือนเหล่าดาราดังจะมีข่าวใหญ่วงการบันเทิงสะเทือน เรียกได้ว่ากำลังเดือดมากๆสำหรับวงการบันเทิงในช่วงนี้ กับพฤติกรรมของดาราบางคน ที่ทำให้แฟนคลับและชาวเน็ตต่างรู้สึกว่าเสียใจและเสียดายกับดาราที่ชอบกัน และล่าสุดได้มีชาวเน็ตได้ขุดคลิปย้อนของอาจารย์โอเล่ที่เคยทำนายเกี่ยวกับเหล่าดาราดังและคนในวงการบันเทิงที่จะเกิดขึ้น โดยคลิปนี้เป็นคลิปตั้งแต่ปี 2566 ที่เคยทำนายไว้นั่นเอง อาจารย์โอเล่ได้มาออกรายการคุยแซ่บโชว์ ซึ่งในรายการได้พูดว่า หลังจากสงกรานต์เป็นต้นไป การลงทุน การเซ็นเอกสาร การเซ็นสัญญาในบุคคลที่มีชื่อเสียงโดยเฉพาะพี่ๆศิลปินทั้งหลายจะต้องระมัดระวัง จะมีปรากฏการณ์อย่างชัดเจนในเรื่องของ โอ้โห ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ล่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้องโดนโกงอย่างนี้ และจะมีเรื่องสะเทือนวงการในเรื่องการเซ็นเอกสาร เรื่องของธุรกิจที่ไม่เป็นธรรม อะไรประมาณนี้มากมาย คำทำนายปี 2567 โดยนอสตราดามุสเมืองไทย หรือโหรโสรจะนนอยู่ เปิดเผยคำทำนายปี 2567 เป็นปีแห่งไฟสงคราม ก่อจลาจล ก่อการร้าย เกิดเหตุการณ์สูญเสียบ้านเมืองลุกเป็นไฟ อันเป็นอิทธิพลจากพระราหูสถิตอยู่ราศีมีนภพวินาศ และดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีเมษไปเข้าราศีพฤษภ เข้าทับดาวมฤตยู ในวันที่ 30 เมษายน 2567 ดาวอังคารย้ายเข้าราศีเมษในวันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายน 2567 และดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุลในวันที่ 21 กันยายน 2567 และดาวเกตย้ายเข้าราศีตุลในวันที่ 4 ธันวาคม 2567 อ่านคำทำนายดวงเมืองไทยปี 2567 ได้ว่าเป็นปีแห่งการก่อการร้ายหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย ก่อให้เกิดการสูญเสียเลือดเนื้อถึงขั้นสูญเสียชีวิต เรียกได้ว่าไฟเผาผลาญทุกหนแห่งเกิดความวุ่นวายทางการเมือง ภายในรัฐบาลเกิดการแตกแยกทางความคิด ประเทศประสบกับภัยพิบัติ จับตาสถานการณ์ภัยแล้ง ขาดแคลนน้ำเป็นวิกฤตที่ไม่เคยประสบพบเจอมาในรอบ 100 ปี ให้เฝ้าระวังการปลุกระดมม็อบต่างๆ รังแต่จะทำให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟ อิทธิพลจากราหูเป็นวินาศกับลักษณ์ ทำนายว่า ความดื้อรั้นเอาแต่ฝ่ายตน โดยไม่ได้ผ่อนปรนใดๆ จะส่งผลให้บ้านเมืองระส่ำ มันเป็นเหตุให้ผู้ถืออาวุธนั้นต้องเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ จนบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ ระวังน้ำพึ่งหยดเดียว ก่อให้เกิดความเลวร้ายอันใหญ่หลวงได้ วูดดี้อ้าปากค้าง ฟังคำทำนายอาจารย์เซิน ปีมะโรง 67 จะมีคนสำคัญเสียชีวิต ทำเอาพิธีกรอย่างพุดดี้ถึงกับขนลุกหลังเชิญอาจารย์เซิน กิตธนินมาร่วมรายการ เพื่อเผยเรื่องของฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องลี้ลับ โหราศาสตร์เท่ากับวิทยาศาสตร์ กับหลักวิชาที่อาจารย์ใช้เปลี่ยนชีวิตคนมานักต่อนักแล้ว พร้อมเปิดดวงปี 2567 กับอาจารย์เซิน จะเกิดเรื่องใหญ่ คนสำคัญของประเทศอาจจากไป ภัยธรรมชาติแปรปรวนที่สุด แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด ถ้ำถล่ม ทำเอาคนไทยที่นั่งชมรายการนั้น ลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และจะมีผลพวงอย่างไรบ้าง เพราะเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา อาจารย์เซินกิตธนิน ได้เผยคำทำนายทายทักสุดแม่นเหมือนตาเห็น ไลฟ์สดผ่านทางช่องทาง Facebook Page อาจารย์เซิน สร้างอาชีพพัฒนาตน ในหัวข้อรู้ทันปีมะโรง ภายในเนื้อหาได้มีการทำนายทายทักต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในปี 2567 และหนึ่งในนั้นได้มีเนื้อหาที่ทางอาจารย์ได้ทำนายไว้ว่า จะเกิดภัยพิบัติที่ค่อนข้างจะรุนแรง จนกระทั่ง 1 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา วันขึ้นปีใหม่ ได้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงที่บริเวณชายฝั่ง ตะวันตกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น ศูนย์กลางอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดอิชิกาวะ ในภูมิภาคโนโตะ การทำนายเหมือนรู้ล่วงหน้า ในครั้งนั้นทำให้หลายๆคนก็ต้องยกย่องอาจารย์เซินว่าเป็นผู้ที่มาก่อนการ